เพื่อนอันนี้ที่เอิงเกมแล้วนะให้แม่ที่ subscribe and follow me have fun in my doing joy ครับ วันนี้จะมาเล่น เล่นเล่นเกมรถครับด่านใหม่ Overfill Fun นะครับ ด่านใหม่ มาเมื่อสองวันไม่ก็หนึ่งวันนะครับ ลืมเล่น มีคนปาไปสองหมื่นนะครับ มาดูกัน Today I'm gonna play new
สี่
new scene Overfill Fun Let's see นะครับ เนี่ยครับ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า เออมันสามารถซื้อได้ไหมครับเอเอ้ยกดผิด มันสามารถซื้อได้ไหมอะรถเนี้ย ผมไม่อยากเล่นนะครับเกลียด เรามีเรื่องแบบนี้นะครับ เห็นไอ้โครงกระดูกนี่ไหม คือเขาโดนเผานะครับ จนเขาเขาไม่ตายนะครับ แต่ว่าเขาก็เกือบตายแต่เขาไม่ตาย ก็คือคนนี้นะครับเขาไปบินอวกาศนะครับ แล้วเขาก็ เจออะไรบางอย่างนะครับ สงสัยเจอแมมมอสครับผม แล้วก็ไอสัตว์ประหลาดตัวนั้นเขาก็โจมตีคนนี้นะครับ เขาก็เลยเหลือแค่กระดูกนะครับ แต่ว่ากางเกงเขายังเหลืออยู่เพราะมันไม่หลอมนะครับ เพราะว่ากางเกงเขาเป็นเหล็ก เหล็กเฉยเลยฮะ กลายกลายตอนกลายเป็นปิ่มคุงแล้วฮะมึง มันเป็นมันเป็นใครคืออันนี้ อ๋อท่านผู้ชมรู้แล้วจำได้ไหมอีอันที่แล้ว ไอตอนไอเพิ่งอัปเดตตอนตอนที่แล้วนะครับ มันมันมีมันมีด่านแข่งขันที่มันคล้ายๆด่านอันเนี้ยก็คือใช่เลยนะครับ อันนี้แค่ทำด่านให้มันยาวขึ้นก็คือไม่มีที่สิ้นสุด ไม่รู้คนสร้างเขาคิดอะไรอยู่นะครับเขาเลยสร้างแบบว่าหนึ่งพันล้านนะครับ แบบว่าไม่มีที่สิ้นสุดให้ตายเถอะ ผมเห็นคนเขาเล่น CC-EV นะครับ แล้วก็ได้แต้มกันเยอะมาก สองหมื่นอย่างเงี้ย ใครจะใช้รถอื่นล่ะฮะ มันเยอะขนาดนั้น อุ้ยพันสอง คือรถใหม่มันซื้อได้ไหม ถ้าเกิดใครบอกผมจะดีใจมากเลยนะครับ แล้วก็ใครที่บอกผมนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับบอกนะครับ เหลือมันต้องทำภารกิจอย่างเดียว ก็ไอก็อย่าลืมดูคลิปนี้เนาะ ก็แอดอาทิตย์มาใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าอาทิตย์โดนแฮ็ก เงินเงินหายไปแล้วห้าโมงเจ็ดร้อยบาท What? พอดีเลยฮะ อะไรกันครับเนี่ย Let's go เสียดายเพื่อนเก่านะครับ มีพี่ที่ไม่แท้ แต่เพียงแค่เธอ ถึงได้ชนะ อดีตหรือฉันว่างได้ หรือชีวิตไม่ฉันยังไง คือเขาเข้ามาในรหัสแล้วเขาก็แฮ็กนะครับท่านผู้ชมก็ เสียใจมากเลยครับที่ เขาทำอย่างนั้นเนาะ ให้เดินลงมาเอซาบาดิโวยตาชนได้ ไม่ได้เดินลงมาเอาไปเห็นไหมครับว่ารู้พะเฮ้ย ตกใจหมด นี่นี่ กำลังจะกลับไปเลยห้าโมงตอนนี้ไม่กลับแล้วกากไก่ไปแวะดูคลิปผมแวะไปแล้วนะครับสนุกดี ก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับแต่ก็สนุกดีนะครับ ชูดาเร งงมากเลยฮะอยู่ดีๆก็มีรถไฟมาฆ่าไม่ใช่ แต่วันนี้ ปัง บินไม่ดีวัยรุ่น แต่สัมมาเรเออผมมาข้างบนเฉยเลยเอ้ย ชูดาเร อะไรกันครับเนี่ย ตีลังกาแล้วหนึ่ง ดูดิผมจะได้สักเท่าไหร่เชียวสูงสุดเขาได้สองหมื่นครับ เฮ้ย เวละ โอเครอดนะครับ ไม่น่าพูดเลยเกือบเกือบตาย เฮ้ยไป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  Yes go ซอโล่กับอีกคนนึงนะครับแล้วก็วีวีนัทชักแต่ไม่ต้องส่งเขามาแล้วแหละผมก็พูดแบบนี้แหละ นะครับต้องต้องมาแข่งขันในรายงานนี้แน่นอน โอ้โหมันยากจังเลยอีตรงนี้ โอ้ย ว้าย โอ้ย เฮ้ยใจเย็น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  ยากจังเลยตรงนี้เนี่ย ขึ้นไปข้างบนเลย ต้องเบรกหน่อยนะครับ โอ้โห เรียบร้อยฮะมึง ตายฮะ เอฟ เก้า ครับก็มาเล่นเกมรถกันได้นะ ดุงดุง I know bro สีภัยชาวไร่ชะดับ ติดติดลิขสิทธิ์ ติดเป็นเรื่องนะครับ สีภัยชาวไร่เอง สวัสดีครับผมชื่อมิกกี้เมาส์ มองหน้าหาปุ้มในโนนีโนนีนี่นี่ โนนีโนนีโน รถ CC-EV จะกากกว่านะครับเพราะว่า เพราะว่า เพราะว่ามันไม่ตันแถมแถมว่ามันตันมันตันแค่ E ที่กระโดดสูงนะครับแต่อารมณ์มันไม่ตัน แถมอุป อุปกรณ์ก็ไม่ตันนะแถมไอ้นี่แถมว่าตัวของรถเขาเองที่มันไม่ใช่อุปกรณ์มันก็ยังไม่ตันอีกมันก็ทำให้ยิ่งช้านะครับแต่มันมีสายฟ้านะครับทำให้เร็วขึ้น โดนเต็มๆเลยฮะ เฮ้ย อืมดีนะครับตีลังกา I got saber to the rain อ้าว เก็บน้ำมันไม่ทัน Let's go quest ใหม่อันไอ้ไม่ไม่ใช่ quest ใหม่นะครับโทษทีอันนี้ก็สนุกดีนะ โอ้ลิซัมเปนได้เฮ้ยมันสูงขนาดไหนเชียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลยอีกแล้วให้ตายเถอะ โทษทีที่พี่ทราบเพราะเก้าห้าพี่เต็มทางตืดช่วงนี้เก้าห้าแพงครับอย่าไปซื้อ น้อยตารักหน้าไปเป็นคนขี่ไปแก่ห่วงแห่งความรักเธอเสกให้ฉันเป็นจิตวิญญาณแล้วก็ไปหาผัวตืด ช่วงนี้ซับไม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับผมน่าจะต้องปิดคลิปทุย นะครับก็ เสียใจนะพี่ซับมันไม่เพิ่มแต่ปกติมันจะเพิ่มแบบ <laughs> ปิวแมนคอยเลยคอยนี่คอยห่วงแห่งความรักเธอเสกให้ฉันเป็นวิญญาณ จำเพลงไม่ได้ครับ จำได้ว่าอีด่านนี้มีรถไฟ เอาเฮ้ยมันเหยียบได้เหรอ ไม่เคยรู้มาก่อนเลย อ้า บ้ายมันขึ้นไม่ได้ ข้างล่างมีอะไรปะเนี่ย โอ้โห ข้างล่างมีรถไฟฮะ ขึ้นยังไงวะเนี่ย รถไฟ อ้าอุ้ยดีนะ ดีนะที่เขาช่วยนะครับ แต่ก็แต่ก็เกือบเลวร้ายนะ พอน้ำมันใกล้หมดแล้วฮะมึง โอ้โหโคตรยากเลย ไอ้ตรงนั้นนะครับที่ผม ที่ที่ อันนี้ CC-EV ไปโดนนะครับ แล้วก็เด้งอีกรอบหนึ่ง ช่วยดาวเลย เก็บน้ำมัน เอดีโลเบโกดาซินนี่ เขาไปไกลจังครับ สงสัยแรลลี่คาจะช้ากว่า <laughs> ก็ติดตรงนี้ ชิปไก่ละ เฮ้ย ฟุกได้เฉย อุ้ย ชิบไก่ละ มันต้องมีเขาไอ้ตรงนี้อีกจำได้ ฮึ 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 ไม่ขอร้อง ฮึ สาวเวลตันแล้วนะ ช่วยด้วย โหมันเวลไม่ตันนะครับ ไอ้ล้อ ไอ้ล้อไฟ ยา เกมกระจอกคุณภาพ โอ้ โห โอเคพวกอะไรแบบนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์ติดตามช่องรีเพจนะครับ โอเค goodbye โอ้ยแหลกๆ